ว่าเพลาลอยบรรทุกหนัก 4-5 ตันเอาใจสาย isuzu dmax เครื่อง 3,000 คันนี้ปี 2023 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นจัดทรงลงล้อ เสริมช่วงล่างมาให้นะคะ จุกๆ 4-5 ตันออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอบับอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้บับจัดรถสายกระบะนะคะ หัวเดี่ยวบรรทุกหนัก 4-5 ตันนะคะ เอาใจสายอีซูซุกันบ้างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เป็นสายแบกสายบรรทุกนะคะ ต้องไม่พลาดตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมรายละเอียดรอบคันนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวตามมาชมกันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้พี่ๆเป็นกระบะหัวเดี่ยวสายทำเงินทำงานนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวคอกซิ่งหรือคอกรั้วเพลาลอยของเรานั่นเองนะคะบรรทุกหนักได้ 4-5 ตันนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าพลิกโลกนะคะพร้อมกับตัว Isuzu นะคะเป็นโครเมียมด้านหน้าของตัวรถกระจังหน้าจะคุมโทนแบบสีดำนะคะตัดด้วยสีเทาและสีขาวเดิมโรงงานเป็นสีของตัวรถและตัวโคมไฟหน้านะคะใสสวยพี่ๆค่ะตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหล่ออีกหนึ่งหน้าที่น่าสนใจนะพี่คะและตัวน้องนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์และไม่มีรถติดแก๊สน้องเป็นเครื่องยนต์ 3,000 เดี๋ยวมาดูว่าแป๊บแต่งอะไรมาให้บ้างตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กสวยๆนะคะพี่ เป็นล้อแม็กเขากวางประมาณนี้เนาะ สวยมากพี่ๆค่ะตัวนี้ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยเลยสำหรับตัวยางหน้านะคะ ตัวน้องก็จะได้ในส่วนของตัวยาง 265/40 นะคะ R18 ขอบยาง 18 นั่นเองพี่ๆค่ะสภาพคู่หน้าต้องบอกเลยว่าหล่อเท่นะคะสีดำสวยๆนะคะตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 เครื่องยนต์ 3,000 นะคะในส่วนของตัว กระจกมองข้างก็ยังคงความเดิมสีขาวนะคะตัวนี้ให้ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเบ้ามือจับก็ยังคงความสีดำตัดกับสีตัวรถตัวนี้พิเศษมาให้ตัวกันลายนะคะเป็นโครเมียมนะคะกล่อง D-Max มาให้อีกด้วย เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในกันบ้างพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าน้องสวยงามมากๆนะคะ ความเดิมสีขาวสวยนะคะ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันบ้างพี่ๆ เม็ดอาร์ครูกลมสวยเรียงตัวกันแบบสวยงามมากๆนะคะตัวนี้ นี่เลยภายในก็จะคุมโทนสีดำนะสำหรับสายทำเงินทำงานนะพี่ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแผงประตูเดิมๆนะตัวนี้ดีไซน์ภายใน ก็จะมีความสวยนะคะ สีดำเป็นสีที่ดูแลรักษาได้ง่ายกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะรายละเอียดแผงประตูเดิมๆค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างตัวนี้นะคะ ตัวกระบะก็ยังคงความสวยนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้ มีสติกเกอร์ All New นะคะ Isuzu D-Max ด้านข้างมาให้ สภาพสวยนะ ตัวล้อก็จะเป็นล้อยางมิชลินนะคะล้อบรรทุกนะคะ ตัวนี้เป็นยาง XCD2 ขอบ 14 นะคะ ตัวเพลาลอยก็จะเป็นตัวเพลาลอยของ TCPY นะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันบ้างพี่ๆ ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานได้แบบปกตินะคะ สติกเกอร์ก็มีมาให้ตัวล็อกก็มีตัวล็อกเพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นนะพี่ๆ เพื่อเสริมความแข็งแรงตัวนี้ เป็นตัวล็อกนะคะเป็นเหล็กอย่างดีพี่ๆด้านหลังนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเดิมโรงงานให้มา ในส่วนของตัวคอกก็ได้ในส่วนของตัวคอกรั้วแป๊บน้ำเงินแซมเลตนะตัวนี้ ด้านบนก็สามารถเติมของได้ตัวนี้ ก็ขนาดตัวคอกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชั้นครึ่งพี่ๆ ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดช่วงล่างกันบ้างนะพี่ๆตัวนี้ ในส่วนของตัวช่วงล่างคันนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เราบรรทุกหนัก เราก็เน้นการเสริมนะคะช่วงล่างให้ ตัวนี้ช่วงล่างของเราก็เสริมลงจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาถูกต้องนะคะ ตัวคอกก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะมีเสริมแหนบพี่ๆดูแหนบหนาๆแบบนี้เลย ตัวโช้คก็มีตัวโช้คให้นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ ตัวช่วงล่าง พร้อมบรรทุกนะคะ พร้อมซิ่งกันเลยนะคะ ใครที่เป็นสายบรรทุกนะคะ สายวิ่งงานสายคอกซิ่งนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะสำหรับตัวนี้ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยตัวเพลาเป็นของ TCPY นะคะ ยางมิชลินนะคะหนาๆพร้อมบรรทุกแบบนี้กันไปเลยพี่ๆค่ะ รุ่นนี้นะคะบรรทุกหนักอย่างเดียวไม่ได้นะคะ รถนะคะของเราพร้อมใช้งานกันเลยนะพี่เรียบร้อยจดทะเบียนลงเล่มต่างๆ มาให้ลูกค้าออกรถไปวิ่งงานได้เลยจ้า เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในกันบ้างพี่ๆคันนี้ ในส่วนของตัวดีไซน์แผงประตูก็จะคุมความสวยเดิมสีดำนะคะกระจกฝั่งคนขับก็ปรับแบบออโต้นะคะกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สีเดิมๆพี่ๆเคาะฟังเสียงได้เลย นี่กรึบๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู ขออนุญาต ดึงตัวยางให้ดูก่อนพี่ๆตัวแถบยางนะคะให้ดู ความคมความสวยความชัด รูกลมคมชัด เม็ดอาร์คกลมสวย สติกเกอร์มอกนะคะ ก็ยังอยู่ครบตัวนี้ ด้านในเป็นเบาะหนังพี่ๆสีดำนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขไมล์นะคะ ตัวนี้แผงประตูก็ยังเป็นบานเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยน อ่ะสาย All New D-Max ว่าไง เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์ตัวน้องก็จะอยู่เพียงแค่ 63,287 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวหน้าจอฟังก์ชัน ระบบทัชสกรีนนะพี่ๆ ได้ในส่วนของตัวหน้าจอระบบทัชสกรีนนะพี่ๆ นี่ ระบบสัมผัสบลูทูธนะ location ก็ยังได้นะพี่ๆ ได้หมดเลยนะ ออปชันฟังก์ชันถือว่าเยอะเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ต่างๆ ได้ง่ายนะคะนี่พี่ๆ มีเยอะมากนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะแก่การใช้งานที่สะดวกสบายนะคะสำหรับใครที่ชอบในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ก็คันนี้เหมาะนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะพี่ๆ นี่ตัวแอร์นะคะ แอร์ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ตัวนี้มีช่อง power outlet มาให้นะคะ สภาพสวยๆ เลยพี่ๆ ตัวนี้นะ ใครสนใจ และที่สำคัญตัวน้องมาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเก๊ะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไว้ใส่ของใส่ book service ต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวเข็มขัดนิรภัยนะคะ ของเราก็มีมาให้ครบนะพี่ สปาให้เรียบร้อยพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ เหมาะแก่การ บรรทุกการใช้งานนะ ด้านบนยังไม่ได้แกะถุงเลยพี่ นี่ตรงนี้นะ ด้านบน อ่ะเดี๋ยวแบบขออนุญาตนะคะเปิดให้ดูไฟใช้งานได้ปกติ กระจกนะคะมองด้านหลังก็ยัง คงความเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถของเราก็จะมีพี่ๆช่างนะคะชำนาญการนะคะตรวจเช็คนะในส่วนของตัวรถมากกว่า 30 รายการให้นะคะ ก็บอกเลยว่าใครตามหาคอกรั้วเพลาลอยเครื่อง 3,000 ปีใหม่ ไม่หลักหมื่นมาจัดตัวนี้เลยพี่ สภาพสวยเนาะอ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวคานหน้ากันบ้างพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยให้ดูตัวน็อตนะคะ ตัวแผ่นเพจ รหัสเครื่องยนต์ 4JJ3TCX นะคะ ตัวนี้ ก็เรารถมีการตรวจเช็คจากพี่ช่างนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ให้นะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมนะคะตัวน็อตกันก่อนพี่ๆนี่เลยตัวน็อตนะแผงกันความร้อน นี่เลยเม็ดอาร์คนะคะรูกลมคมชัด ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันพี่ๆอาร์ตแต้มสียังมีให้เห็นแบบเด่นชัดตัวน็อตต่างๆเนาะตัวนี้ ก็สภาพตัวห้องเครื่องก็ยังคงสภาพสวยๆนะพี่ๆเดี๋ยวน้องแป๊บจะมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า isuzu dmax นะคะสปาร์คเครื่อง 3,000 นะคะปีใหม่ปี 2023 นะคะเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นคันนี้น้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 3,000 นะพี่ๆจัดง่ายออกง่ายพร้อมบรรทุกนะคะจดทะเบียนลงเล่มมาให้ จัดมาให้ในราคาค่าตัวน้อง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 ถึง 10,000 เท่านั้นผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะใครที่สนใจกำลังมองหารถคอกรั้วแต่งซิ่งนะคะ พร้อมบรรทุกหนักได้ 4-5 ตัน จดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะ จดทะเบียนคอกมาให้เรียบร้อย คันนี้บอกเลยต้องรีบจัดนะคะ ดูคลิปน้องแป๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลย 5,000 และที่สำคัญนะคะใครที่ ชอบหรือถูกใจคันนี้นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอต่างภาคน้องแป๊บก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะแล้วก็รถของเรามีการตรวจเช็คที่ได้มาตรฐานจากบริษัทชีเชอร์นะคะ บริษัทตรวจเช็คโครงสร้างรถมากกว่า 200 กว่ารายการ และรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถมั่นใจได้เลยออกรถที่เสรีไทยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะอยากได้รถสวยรถดีมีคุณภาพนะคะ พร้อมใช้งานก็ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 061-1786999 ย้ำอีกครั้งนะ 061-1786999 คันนี้ได้ล้อแม็กคู่หน้าล้อหลังเป็นล้อ เพลาลอย พร้อมบรรทุกก็ติดต่อหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ สนใจด่วนๆรีบติดต่อมาได้เลยช้าอดเดี๋ยวหมดนะจ๊ะพี่ๆ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย